The gold makes the rule นะครับ เรียกได้ว่าเป็นวลีเด็ดในช่วง 2 วันที่ผ่านมาเลย มาติดตามสถานการณ์กันได้ใน Fidu Daily สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ต้อนรับกันครั้งกับ Fidu Daily กับวันอังคารที่ 22 เมษายนนะครับ ในส่วนของแผนและผลิตภัณฑ์การลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน เริ่มต้นกันกับวลีเด็ดนะ The Gold Make the Rule นะครับ ใครมีทองคนนั้นเป็นผู้ตั้งกฎนั่นเอง เดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่า ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ แล้วใครซื้อทอง ใครขายทองกันแน่ ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะ เอาละ มาติดตามรายงานกับบทความกันครับ ล่าสุดใน การแถลงของ White House นะครับ เมื่อวันที่ 18 เมษายน กับการประกาศชัยชนะสัปดาห์ที่ 13 นะครับ ในการแสวงหาความมั่นคงและโอกาสอย่างไม่ลดละของประธานาธิบดีทรัมป์นะ ก็ยังพูดถึงการจ้างงานสูงสุดในเรื่องของรายชื่อนะครับ ชัยชนะที่ไม่คลุมเครือนะครับ ในสัปดาห์ที่ 13 อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นจากทาง NVIDIA นะ แล้วก็บริษัทข้ามชาติต่างๆ ที่เข้ามาลงทุนในสหรัฐอเมริกาเพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นหลักฐานนะครับ แสดงถึงการทำงานนะ แล้วก็เป็นความโปร่งใสของผู้นำของประเทศในการประกาศนะครับ สิ่งที่ตนได้กระทำไปด้วยในแต่ละสัปดาห์นั่นเอง เหมือนเป็นแบบอย่างนะครับ เพราะว่าถ้าจำกันได้เนี่ย ในช่วงปลายเดือนมกราคมนะครับ คุณโดนัลด์ทรัมป์และคุณอีลอน มัสก์เองเนี่ยในโปรเจกต์ Doge นะครับ เรียกร้องให้คณะนะครับ คณะของ รัฐบาลรวมถึงข้าราชการต่างๆเนี่ยนะครับ มีการรายงานหรือ report สิ่งที่ตัวเองได้ทำประจำสัปดาห์เนาะ ซึ่งในขณะเดียวกันครับ เมื่อผู้นำของประเทศประกาศให้นะครับ ผู้ตามทำตามเนี่ย ตัวเองก็ต้องเป็นผู้นำที่ดีในฐานะที่ปฏิบัติเป็นแบบอย่างนั่นเองนะ ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้นำประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ก่อนที่จะตรวจสอบคนอื่น ให้คนอื่นตรวจสอบก่อนนะครับ บอกให้คนอื่นกระทำตัวเองทำเป็นแบบอย่างก่อนนั่นเองนะ และนี่ก็คือสิ่งที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ได้ทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลการจัดการกระทรวงมหาดไทย กระทรวงแรงงานต่างๆนะครับ ความมั่นคงของประเทศ รวมถึงครับการประกาศเรื่องของการจ้างงานนั่นเอง ในขณะที่นะครับในเรื่องของ tariff นะอาจจะยังไม่ได้มีความชัดเจนมากนักนะครับ แต่ในเรื่องของการจ้างงานสูงสุดยังคงเป็นไปตามเป้าประสงค์นะครับที่ได้วางไว้นะครับ1ใน 2 เป้าของธนาคารกลางสหรัฐนั่นเอง ในขณะเดียวกันครับในส่วนของ Federal Reserve เองก็ ไม่ได้มีประกาศใดเพิ่มเติมนะครับ นอกจากในวันที่ 18 เมษายนนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันต่อในปฏิทินสำคัญทางเศรษฐกิจกับ Forex Factory ครับ ในสัปดาห์นี้ตอนนี้เราอยู่กันที่วันอังคารนะครับ ไม่มีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจครับ ในช่วงเย็นเวลา3ทุ่มมีการประกาศนะครับกับ Richmond Manufacturing Index หนึ่งในดัชนีอุตสาหกรรมโดย Richmond นั่นเอง แล้วก็เป็นการประชุม IMF วันที่ 2 ด้วยนะครับ รวมถึงในเวลา3ทุ่มเอง Miss Lagarde ประธานธนาคารกลางยุโรปนะครับ ก็จะมาประกาศทัศนะแล้วก็ให้ถ้อยแถลงในเรื่องของนโยบายเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินในยุโรปนั่นเองนะก็จากข้อมูลตรงนี้ในเวลา3ทุ่มครับอาจจะมีpanic ที่สนับสนุนทิศทางของพฤติกรรมราคาได้เพิ่มเติมนะ แล้วก็สอดคล้องกันกับ Weekly Recap ครับ เนื่องจากว่าในวันจันทร์ อังคาร และวันพุธนะ เป็นปัจจัยสนับสนุนและ ส่งผลให้นะครับ ส่งผลกระทบให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลง เกิดรูปแบบของสัญญาณ Divergence แบบมีนัยสำคัญนั่นเอง เพราะฉะนั้นหากใครที่รอจังหวะในการเข้าเก็งกำไรจากการฟื้นตัวของดัชนีดอลลาร์ให้ไปรอหลังวันพฤหัสตามที่บอกไว้ใน Weekly Recap นั่นเองนะ ใครยังไม่ดูกลับไปย้อนดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้า Facebook Fanpage Star Trader Thailand นะครับ YouTube Fiducenterz หรือเข้ามาใน www.fiducenterz นะครับ มาที่บล็อกบทความเราอัปเดตไว้ให้แล้วนะครับ สามารถเข้ามาติดตามได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Weekly Recap นะครับ หรือในส่วนของ Daily News นั่นเองนะครับ เอาละเดี๋ยวทีนี้เราไปอัปเดตกันต่อกับ DXY ในปัจจัยเชิงเทคนิคดีกว่าว่า แล้วในวันอังคารที่ 22 เมษายนนะ อย่างไรกันต่อนะครับ ยังมีโอกาสที่ดัชนีดอลลาร์จะอ่อนค่าลงนะครับ โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ที่มีการประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็น Flash Manufacturing PMI และ Flash Service PMI เนาะเดี๋ยวไปอัปเดตกันนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่ DXY กันก่อนเลยทุกคน กับดัชนีดอลลาร์ในวันนี้นะครับ สำหรับดัชนีดอลลาร์เป็นยังไงกันบ้าง ทะลุ 100 ไม่ว่านะครับ มาอยู่กับ DXY ใน time frame 1 ชั่วโมงนะฮะ นอกจาก โอ้โห หาไม่เจอเลยทีเดียว ราคาอยู่ไหนแล้วเนี่ย นอกจากราคาจะหลุดแนวรับนะครับ ในบริเวณ 99.200 ดอลลาร์ไปแล้วเนี่ย ยังเกิดรูปแบบของ Drop Base Drop อีกนะ แล้วเนื่องจากมันเป็นรูปแบบของ Drop Base Drop ทุกคน ถามว่า Drop จบยังอะ เอาจริงๆ คือโดยระยะค่าสถิติเนี่ย ยังไม่จบนะฮะ เดี๋ยวข่าวของ Fundamental หรือปัจจัยพื้นฐานนะ ในช่วงวันพุธ ที่จะถึงนี้นะครับ เขายัง drop ได้ต่อนะครับ จากชุดที่เกิดการ Break of Structure นะครับ โอ้โห ยังร่วงได้อีกนะ เกิด 4,000 จุดเลย ถ้าดัชนีดอลลาร์ยังร่วงได้อีกนะครับ ใครที่เทรดในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันนะ ช่วงนี้รัดเข็มขัดนะครับ hedging เรียนไปแล้วนำมาใช้ด้วยนะครับ ถ้าใครเกิดความเสียหายสูง hedge ได้ hedge รอไปก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวเรารอจังหวะการปลดหลังการเกิด technical rebound อีกทีนึง แต่ถ้าเราสังเกตนะครับ ในกลุ่มของ RSI ณ ปัจจุบันมันไม่ใช่ รูปแบบของ การเกิด Super Divergence นะครับ มันเป็นลักษณะของการเกิด Convergence ด้วยซ้ำนะ ถึงจะเป็น bullish divergence ก็ยังถือว่าเป็นแค่ medium bullish divergence เนื่องจากว่าสัญญาณมันมีความชัดเจนว่าแรงขายมันสูง แล้วสูงมากพอให้ที่มันจะเทียบเท่ากันแม้ว่าราคาจะ new low นะครับ เพราะฉะนั้นจากสัญญาณแบบนี้ การปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ การปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่งในชุดนี้ จะเป็นสัญญาณที่ฟ้องให้เกิดการเกิด new low พอดีครับ ซึ่งการปรับตัวลงอีกชุดหนึ่งถ้าเป็นสัญญาณฟ้องให้เกิดการ new low พอดี จะถือเป็นจุดน่าสนใจ เพราะว่าอะไร ถ้าหากการปรับตัวลงชุดนี้ครับทำให้เกิด new low พอดี มันจะเกิด strong bullish divergence ทันทีครับ แล้วรูปแบบของการ strong bullish divergence น่าจะหยุดอยู่ราวๆ 96 ดอลลาร์นะครับ ต่อหน่วยนะ ก็ ในดัชนีดอลลาร์ที่ปรับตัวอ่อนค่ามาที่ 96 ดอลลาร์ ปรับตัวได้ประมาณ 2,000 จุด ก็จะเป็นอานิสงส์ของการเกิด bullish divergence นะครับ ที่จะส่งผลให้ทิศทางของพฤติกรรมราคานะครับ ปรับตัว นะครับ ปรับตัวหรือมีการดีดตัวไปได้ประมาณ 2,000 จุดเลยทีเดียวนะ จากการดีดตัวราวๆ 2,000 จุดตรงนี้ครับ โดยทิศทางราคาก็จะสามารถดีดตัวกลับนะครับ หรือเกิด technical rebound กลับขึ้นไปเก็บในบริเวณของ fair value gap ได้ด้วยนั่นเองนะ เดี๋ยวอันนี้ต้องมาติดตามกันต่อนะครับ ในไฮไลท์ของ สัปดาห์นี้เลยนะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธ ราคายังมีการย่อตัวก่อนที่จะเกิดสัญญาณ bullish divergence และดีดตัวกลับจากปัจจัยพื้นฐานในวันพฤหัส ถ้าใครไปย้อนฟัง weekly recap คุณจะเข้าใจในรายละเอียดตรงนี้นะครับเอาละในเมื่อตอนนี้นะครับยังอยู่กันกับวันอังคารนะฮะยังไม่เลยวันพุธไปนะปัจจัยพื้นฐานยังสนับสนุนให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าได้อยู่ แสดงว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันก็ยังดีดตัวได้อยู่นะครับ โดยเฉพาะวลีสำคัญนะครับของเมื่อวานนะ The Golden Rules นะครับ The Gold make the rule นั่นเองนะครับ ก็ใครมีทองคำคนนั้นคุมกฎนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาคุมกฎจริงหรือเปล่า ไปดูกันกับ XAU USD ในวันนี้ครับ ไปที่ XAU USD กันเลย ขานรับกับการดีดตัวนะครับ ขึ้นอยู่ขึ้นต่อและยังขึ้นไม่หยุดนะฮะ ตอนนี้นะครับ key ของ Pivot Point อยู่ที่ 3,121 แล้วทีเดียวนะ ราคาวิ่งไปกระฉูดเลยนะปัจจุบัน 3,489 แล้วทุกคน ทีนี้ไฮไลท์สำคัญครับ เราต้องมาดูระยะของการ ฟอร์มตัวกันนิดนึง 1 2 3 4 5 นะอ่ะมาดูกันนิดนึง มาดูระยะของการฟอร์มตัวนิดนึงนะครับ ได้ระยะไหม ได้ระยะหรือยังนะครับใกล้เคียงนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงระยะละ 3,500 นะครับ premium supply zone เกิดยังเกิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมไป Onda ก่อนเพราะว่าตีไว้อ่ะ สำหรับระยะที่ได้แล้วนะครับเนื่องจากเมื่อวานแนวรับมันเกิดแล้วนั่นแหละนะครับพอแนวรับเกิดราคาไปต่อเลยนะครับเรียกได้ว่าไร้แนวต้านนะฮะ ไร้แนวต้านกันไปเลยทีเดียวเอาละพอไร้แนวต้านกันไปแบบนี้นะสิ่งที่เกิดขึ้น ให้ดูตรงนี้เลยครับชุดการ break out ครับ ในบริเวณนี้เกิดการ break out แนวต้านกลายเป็นแนวรับณปัจจุบันแนวบนสุดตรงนี้นะครับ 3,500 คือแนวต้านณปัจจุบันนะฮะ มาต้านกันไกลเหลือเกินแล้วจะต้านจริงหรือเปล่าไม่รู้ด้วยนะเหมือนดัชนีดอลลาร์ยังอ่อนค่าได้อยู่ใช่ปะทีนี้ประเด็นเลยครับให้มองหาระยะการย่อตัวครับตอนนี้เราอยู่กันใน time frame 1 ชั่วโมงเราก็จะเห็นว่าราคามันเป็นลักษณะของ rally base แล้วก็ rally แล้วก็ base นะครับเป็นการย่อสั้น แล้ววิ่งขึ้นต่อเลยนะครับพอเป็นระยะของคลื่นขยายที่เป็นการขึ้นต่อเนี่ยเราก็มาวัดชุดของการขยายคลื่นนิดนึง นะครับว่าระยะการขยาย นะครับจบหรือยัง ปิ่มปิ่มนะครับปิ่มปิ่มก็คือต่อให้ไปได้ก็อีกไม่น่าจะเยอะกว่า 3,510 โดยประมาณนะ ถ้าไม่มี new high อีกแล้วนะฮะซึ่งอ่ะ สิ่งที่น่าสนใจนะครับสิ่งที่น่าสนใจเลยคือ ผมจะเคลียร์กรอบแนวรับแนวต้านออกทั้งหมดเลยทุกคน ผมจะเคลียร์กรอบแนวรับแนวต้านออกทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วให้ทุกคนพิจารณาในส่วนของ iFidus Volume ประกอบ คืออยากให้เห็นก่อนใครซื้อใครขายใครทำอะไรกันแน่นะครับ ตั้งแต่วัน ช่วงก่อนสงกรานต์ดีกว่าเอเชียซื้อทุกวันนะครับ เอเชียซื้อทุกวัน เอเชียซื้อทุกวันตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ช่วงสงกรานต์เอเชียก็ยังคงซื้อทุกวันนะครับ เอเชียเป็นเพียงตลาดเดียวที่แทบไม่ได้เกิดแรงเทขายเลยนะ วันเดียวตั้งแต่นับตั้งแต่วันที่9เมษายนเป็นต้นมาวันเดียวที่เอเชียเทขายคือ17เมษายน คือช่วงหลังจากเปิดสงกรานต์เข้าใจว่าช่วงเทศกาลนะครับอาจจะต้องใช้ตังค์เนาะ หลังสงกรานต์แล้วก็เลยอ่ะขอทำกำไรเล็กน้อยนะครับ เป็นวันเดียวเท่านั้นจริงๆ17เมษายนเป็นวันเดียวที่ตลาดเอเชียนะครับมีการเทขายหลังจากนั้นนะครับ21นะครับเมษา เอเชียซื้อครับรวมถึงเช้าวันนี้เอเชียซื้อครับสรุปการผลักดันของทิศทางราคาเนี่ย ใครเป็นผู้ซื้อเอเชียซื้ออย่างเดียวเลยครับนะแล้วมันเป็นเรื่องน่าสนใจถ้าใครจำกันได้ในสิ่งที่เราได้มีการพูดคุยกันลองย้อนกลับไปในเดือนกุมภานะครับ มันเป็นสิ่งที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ต้องการหรือไม่ ที่อยากให้กลุ่มประเทศในกลุ่มบริกนะครับรวมถึงนะประเทศจีน รวมถึงประเทศกลุ่มบริกกลุ่มเอเชียต่างๆเนี่ยเข้าถือครองทองคำ แล้วถ้าเราดูโดยสถานการณ์ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา มันก็เริ่มเป็นไปตามที่คุณโดนัลด์ทรัมป์อยากให้เป็นนะครับ คือการถือครองทองคำโดยส่วนใหญ่เนี่ยถือครองโดยเอเชียอยู่นะปัจจุบัน แล้วถ้าเราสังเกตฟอร์มนะครับของราคาเนี่ย ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 7 เมษายนเนี่ยที่เอเชียซื้อทุกวันซื้อทุกวันซื้อทุกวันเนี่ยเรามาดูย้อนกลับกันบ้างนะครับ ใครขายอะ ดูดีๆนะฮะตั้งแต่วันจันทร์ที่ 7 เมษายนครับนิวยอร์กเทขายครับ ลอนดอนออกข้างแต่นิวยอร์กเทขายนะ ลอนดอนออกข้างนิวยอร์กเทขายครับ ในขณะที่เอเชียเข้าซื้อทุกวันครับ ลอนดอนซื้อด้วยครับแต่นิวยอร์กเทขายครับ นะครับ ลอนดอนออกข้างนิวยอร์กเริ่มดันนะอ่ะวันที่ 10 เมษาก่อนสงกรานต์นะครับนิวยอร์กมาดันให้ 1 วัน เป็น 1 วันนะครับตั้งแต่วันที่ 7 นะ ที่หยุดขายแล้วกลับมาดันให้ เนื่องจากว่าราคาน่าจะเบรกโครงสร้างบางอย่างนะครับ ซึ่งก็ประสบผลสำเร็จนะ เพราะการดันของอเมริกาจากการทำลายโครงสร้างนะครับที่บริเวณ 3,166 เนี่ยส่งผลให้เกิดการเข้าซื้อต่ออย่างต่อเนื่องเลย แต่เราสังเกตต่อนะ หลังการเข้าซื้อครับลอนดอนทำไงต่อนะ เทขายครับ ในวันที่ 18 ครับ วันศุกร์เทขายครับ 12 เทขายครับ สงกรานต์เทขายนะครับ ตลอดช่วงสงกรานต์ครับ ลอนดอนและนิวยอร์กครับ เทขายเป็น sideway ครับ คนดันหลังช่วงสงกรานต์คือใครครับ เอเชียครับ เอเชียดัน ลอนดอนดันครับ นิวยอร์กช่วยดันด้วยจ้าอ่ะ ในวันที่ 16 นะครับ นิวยอร์กช่วยดันนะ ทีนี้มาดูกันต่อ 10 ช่วยดัน 16 ช่วยดัน มาดูต่อนะครับ เห็นไหม ในวันที่ 17 เมษาครับ 16 ซื้อไปเท่าไหร่ 17 เทเท่านั้นเห็นปะเทหนีนะ ลอนดอนเทหนีเรียบร้อยนะครับ ในขณะที่เอเชียช่วยดันตลาดในช่วงเช้าครับ เรามาสังเกตเมื่อวานได้นะ อังคารที่ 22 เมษายนหรือเมื่อวานนะครับ นิวยอร์กเริ่มมีการรินขายนะ แล้วเขารินขายออเดอร์ชุดไหน เขามีออเดอร์อยู่ชุดนี้นะฮะ ในวันที่ 10 เมษายนนะ ซึ่งตอนนี้ก็มากพอให้เขาค่อยๆทยอยรินปิดทำกำไรไป นะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเวลา inactive อะนิวยอร์กเขาไม่ได้ซื้อเต็มจำนวนเหมือนลอนดอนนะ ลอนดอนอัดเต็ม 97%ใช่ปะแต่นิวยอร์กเขาอัดแรงซื้อเข้าไป 66%แสดงว่า ใน 200,000 กว่าล็อตตรงเนี้ย มีการขายมากกว่า 40%หรือมากกว่า 80,000 ล็อตที่รินขายออกไปแล้วนะครับ แล้วถ้าเอเชียยังดันราคาอยู่ นิวยอร์กเขาก็จะทยอยรินทำกำไรไปได้เรื่อยๆ เห็นไหมเงินทองต้องมีที่อยู่นะครับ cash flow บ่งบอกกระแสเงินสดได้ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่น่าจับตาเลยก็คือ คุณอย่าลืมนะ กฎเหล็กของทองคำทองคำแต่เดิมมันคือ Haven Stock ครับ Golden Stock นะ Golden ที่แปลว่าทองคำนะครับ Golden ที่แปลว่าทองคำ ทองคำมันเป็น Haven Stock ในทิศทางทางการเงินนะครับมันคือสินทรัพย์ปลอดภัยทางการเงิน มันคือสินทรัพย์ใกล้เคียงเงินสดโดยมีมูลค่าเทียบเท่าเงินสดครับในทางการเงินประเด็นสำคัญของทองคำก็คือ เมื่อทองคำถูกได้รับความน่าสนใจมากขึ้นมันเป็นสัญญาณเตือนของวิกฤตเศรษฐกิจหรือไม่ นะครับโอเคแหละสงครามทางการค้าเราเห็นอยู่แล้วจากประเด็นเรื่องของ tariff แต่ถ้าประเด็นของ tariff จบลงในอีก3เดือนข้อตกลงในเรื่องของนโยบายภาษีมีความชัดเจน ประเด็นของการเข้าถือครองทองคำมันจะเกิดฟองสบู่หรือไม่เนื่องจากว่าทองคำโดยพื้นฐานเนี่ยเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่เขาใช้ถือครองในช่วงที่เศรษฐกิจถดถอยหรือในช่วงสภาวะสงครามนะครับแต่ในปัจจุบันเมื่อเราเปรียบเทียบ GDP นะครับหรือเราพิจารณาอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสถาบันการเงินทั่วโลกเราจะพบว่าในข้อเท็จจริง มันมีการจ้างงานสูงสุดและเศรษฐกิจมันไม่ได้ชะลอตัวหรือถดถอยเมื่อเปรียบเทียบกับอัตราเงินเฟ้อที่เริ่มชะลอตัวลงแล้วนะครับจากทิศทางที่มีการประกาศรายงานออกมานะครับจากทั้งทางสถาบันการเงินจากในส่วนของภาคนะครับ กลางเมืองนะครับหรือรัฐบาลกลางเนี่ยเราจะพบว่าวิกฤตณปัจจุบันหรือ ความผันผวนที่เกิดขึ้นณปัจจุบันมันเกิดขึ้นภายใต้นโยบายภาษีหรือ tariff เท่านั้นเองนะและถ้าไม่นำนโยบายภาษีหรือ tariff ตรงนี้ครับจริงๆโดยพื้นฐานจากการประกาศของกระทรวงแรงงานก็ดีจากทางธนาคารกลางสหรัฐก็ดีธนาคารกลางประกาศออกมาแล้วครับอัตราเงินเฟ้อชะลอตัวลงหรือลดลงเข้าใกล้ระดับ 2% ที่เขาคาดหวัง ในขณะที่ นะครับในขณะที่ในส่วนของกระทรวงแรงงานสหรัฐประกาศอย่างชัดเจนครับว่ามีการจ้างงานเมื่อเทียบปีต่อปีปีนี้เทียบกับปีที่แล้วมีการจ้างงานสูงขึ้นบ่งบอกถึงสภาวะเศรษฐกิจนะครับที่ได้รับความเชื่อมั่นจากนักลงทุนมากขึ้น ในประเด็นนี้แหละที่น่าสนใจครับในเมื่อเศรษฐกิจไม่ได้แย่แต่ทองคำปรับตัวโฟโมแบบนี้ มันจะเกิดฟองสบู่ในส่วนของทองคำหรือจะเกิดอัตรา นะครับความเสี่ยงนะในการถือครองทองคำหรือไม่เมื่อราคาสูงสุดในรอบ50ปีที่บริเวณใกล้เคียง 3,500 ดอลลาร์ตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าเราก็พูดคุยกันในประเด็นนี้นะแต่ถึงหน้างานจริงเนี่ยเวลาชนข่าวอาจจะมี sell บ้างแต่ถึงเวลาเราก็ยังมี follow my buy ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ประเด็นก็คือในแนวโน้มเนี่ยโอเคแหละมันเป็นทิศทางขาขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนมากๆในทิศทางขาขึ้นคือเรายังคงต้องย้ำเตือนกันครับว่า ราคาณปัจจุบันมันไม่ใช่ราคาที่จะถือมือตายได้ มันเป็นการถือเพื่อเก็งกำไร เราต้องเน้นย้ำกันตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเราเข้าใจในประเด็นตรงนี้จุดของการเก็งกำไรคือตราบเท่าที่ราคา new high แล้วยังไม่มีจุดเข้า ไม่ใช่คุณไปซัดไล่ราคาตามยอดราคา คุณยังต้องรอราคาย่อตัวลงมา เพื่อหาจังหวะการเก็งกำไรก่อนนะครับ แล้วถ้ามันจะไปต่อคือมันไป แต่ถ้ามันไปไม่ได้ คุณก็ต้องปรับตัวในการที่เตรียมนะครับ เปลี่ยนฝั่งเล่นหรือเปลี่ยนหน้าเล่น จากรูปแบบของการทำลายโครงสร้างราคาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นจากกรอบพฤติกรรมราคาล่าสุดครับ Order Block หรือแนวรับนัยสำคัญจะอยู่ที่บริเวณ 3,412 ถึง 3,437 ราคาย่อตัวลงมาทดสอบบริเวณ 3,437 ถึง 3,440 ครับ จะเป็นจังหวะในการเข้าเก็งกำไร ซึ่งคุณดูดีๆนะ กระทั่งใน time frame 1 ชั่วโมงอะระยะย่อตัวมันเยอะถึง 5,000 จุดเลย ดังนั้นเนี่ย ลองพิจารณาดูนะครับ จะไล่ซื้อก็ควรต้องรอราคาย่อก่อน แต่ถ้าราคามันจะย่อได้ถึง 5,000 จุดทำไมต้องแค่รอซื้อนะครับ ประเด็นสำคัญคือจุดการเข้าซื้อขายณปัจจุบันเนี่ย เราเห็นสัญญาณของโดจิเกิดขึ้นเนาะ และตราบเท่าที่รูปแบบของพฤติกรรมราคายังไม่สามารถเบรกสูงกว่า 3,496 ได้ครับ ก็มีนัยสำคัญที่น่าเก็งกำไรสั้นๆอยู่นะ จากชุดทิศทางของพฤติกรรมราคา อย่างไรก็ดีครับ เราจะเห็นสัญญาณของการเกิด Pivot Point ที่บริเวณ 3,420 เพราะฉะนั้นตรงนี้ใครที่ต้องการจะเข้าเก็งกำไรนะครับ ระมัดระวังขอบเขตความเสี่ยงด้วยอีก 12 นาที ถ้าหากราคามันสามารถปิดเหนือแดงกลืนกินแท่งเขียวได้ก็จะเป็นจุดที่ aggressive สั้นๆ ได้นะครับ ก็เข้า sell 3,490 stop loss 3,496 นะครับ เพื่อเก็งกำไรกับการย่อตัวลงไปสั้นๆนะจะย่อตัวแค่ order block ตื้นที่ 3,450 นะครับ หรือจะย่อ order block ลึกที่บริเวณ pivot point 3,417 ถึง 3,420 ไปเลย ก็เดี๋ยวไปพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็รอดูหน้างานกันอีกทีหนึ่ง แต่ให้เห็นระยะของการย่อตัวก่อน โดยทิศทางโดยขอบเขตย่อเล่นซื้อจะได้เปรียบกว่าจริง ๆ นั่นแหละนะครับ เนื่องจากว่าราคายังคงไม่มีปัจจัยพื้นฐานเข้ามานะครับ สนับสนุนการปรับตัวลงอย่างชัดเจนนะครับ ในเมื่อไม่มีปัจจัยพื้นฐานมาสนับสนุนการปรับตัวลงอย่างชัดเจน การเข้าเก็งกำไรโดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุดว่าการเข้าเก็งกำไรโดยเบื้องต้น การเทรดนะครับ เราเล่นย่อเล่นซื้อเนี่ยมีความได้เปรียบแน่นอน แต่เนื่องจากระยะณปัจจุบันเนาะมันมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวพักฐานได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันว่าจะทำยังไงกันต่อนะกับรูปแบบพฤติกรรมราคาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะครับ เอาละ จะดีดเด้งเล่นขายควบคุมความเสี่ยงที่ high จากสัญญาณของพฤติกรรมราคาได้เป็น premium supply zone ตรงบริเวณ doji ชุดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าราคาย่อตัวลงไปได้ ให้มีจุดรักษากำไรก็คือ 3,450 ก็ 4,000 จุดแล้วนะ หรือ 3,420 ก็ 7,000 จุดนะครับ จะเห็นว่าระยะการย่อตัวก็เยอะพอสมควร แต่ถ้าราคาย่อตื้นๆนะครับ ย่อตัวไม่ต่ำกว่า 3,470 ซึ่งมีระยะก็ 2,000 จุดอยู่ดีนะครับ คุณก็สามารถที่จะพิจารณาปิดทำกำไรได้นะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ให้พอเห็นทิศทางของกรอบแนวรับแนวต้านแล้วก็ชุดของ order block ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราเล่นในกรอบพฤติกรรมราคาแบบใดอยู่นะครับแล้วทิศทางของราคาจะมีกรอบควบคุมความเสี่ยงในการเข้าซื้อขายได้อย่างไรบ้าง น่าจะมีความชัดเจนในการเป็นข้อมูลประกอบการจัดทำแผนการตัดสินใจลงทุนให้กับนักลงทุนทุกๆท่านในวันนี้นะครับ ก็แน่นอนไม่ใช่การชี้นำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการแบ่งปันข้อมูลเสมือนหนึ่งเล่าให้ทุกคนในครอบครัวฟังนั่นเอง หวังว่าจะเป็นทิศทางที่ดีนะครับ ให้กับทุกๆคนในการประกอบการตัดสินใจก่อนการซื้อขายนะครับ เอาละไปกันต่อที่ USO USD ครับ เรียกได้ว่าในช่วงที่ราคาหลายๆ สินทรัพย์มีความผันผวนนะครับ ลูกรักเลยทีเดียวกับราคาน้ำมันนะ เรียกได้ว่าตามแผนตามกรอบนะครับ เก็บอิ่ม เก็บอิ่มนะครับ ย่อลงมาตามแนวรับนัยสำคัญที่รออยู่นะครับ แล้วไม่ SL ด้วยนะ ไม่ SL ด้วยนะ ราคายังอยู่ในกรอบนะครับ แล้วราคาก็ดีดตัวกลับขึ้นมาเป็นระยะให้ได้ทำกำไรสำหรับเมื่อวานใครที่เข้าซื้อไว้นะครับ หรือในวันนี้ใครที่ยังไม่ได้มีออเดอร์ซื้อสามารถ follow ได้นะ เนื่องจากโดยพื้นฐานแล้วนะครับ ปัจจัยในวันนี้ยังคงสนับสนุนการดีดตัวขึ้นต่อของราคาน้ำมันนะครับที่ 63.200 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ก็ยังสามารถเข้าเก็งกำไรได้อยู่ จากรูปแบบของการย้ำฐาน swing low เมื่อวานที่ไม่หลุด 62 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล วันนี้โดยทิศทางของ USO USD สามารถปรับตัวขึ้นต่อได้นั่นเองนะครับ เอาเราไปกันต่อครับ ไปที่ BTC USD ครับ ปรับตัวขึ้นต่อได้ไหมขึ้นต่อได้เนาะ แต่ราคาอยู่กึ่งกลาง sideway เลยนะครับ ในกรอบ 85 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ก็เลยไม่ได้เข้าซื้อขายเนาะ ราคาณปัจจุบัน all time high ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ถ้าใครจำกันได้ใน weekly recap 88,500 ตรงนี้มันปิดเป้าแล้วนั่นแหละนะฮะมันปิดเป้าของ price pattern แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อราคานะครับเกิดการ rally base rally ปิดเป้าของ price pattern แบบนี้นะครับ เราจะไม่ได้เสี่ยงเข้าซื้อขายในบริเวณของแนวต้าน หรือบริเวณ supply ของ price pattern แล้วนะ เราจะ wait and see ไปก่อนนะครับสำหรับ BTC USD ในวันนี้ wait and see แปลว่ารอก่อนนะจ๊ะ เอาละไปดูกันต่อในกลุ่มของ currency pair หรือคู่สกุลเงินกันบ้างครับ USD JPY เป็นยังไงกันบ้าง กับดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะครับ USD JPY ก็เทกระจาดนะครับ สามเหลี่ยมขาลง descending triangle นะครับ เป็นหนึ่งในรูปแบบของ continue pattern ที่จะได้เรียนกันในวันเสาร์นี้ด้วยนะ ราคาปรับตัวลงไปเป็นรูปแบบของ drop base drop เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอ drop จบแล้วกันนะครับ ระหว่างที่ราคายังปรับตัวลงไปอยู่นะครับ เราจะ wait and see ก่อนนั่นเองนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อในกลุ่มของตลาดทุนอื่น ๆ กันบ้างนะครับ ไปกันที่ NAS 100ครับ ในส่วนของ NAS 100 เนื่องจากรูปแบบของพฤติกรรมราคาครับ ราคาดีดตัวขึ้นมาในกลุ่มของ Pivot Point นะครับ เนื่องจากรูปแบบของพฤติกรรมราคาดีดตัวขึ้นมาในกลุ่มของ Pivot Point นะครับ เดี๋ยวเรารอทิศทางของพฤติกรรมราคาดีดตัวกลับอีกทีหนึ่งนะเนื่องจากว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยสามารถ break out กรอบการเก็บ fair value gap นะครับ เป็นการเก็บ fair value gap ที่ค่อนข้างลึกนะ แต่โดยรูปแบบยังเป็น rally base rally ได้ไหม เป็นได้ครับ แต่ต้องไปรอดูทิศทางจากปัจจัยพื้นฐานหรือ fundamental หลังวันพฤหัสที่มีการประกาศนะครับ เนื่องจากว่าในวันพุธมีการประกาศ Flash Manufacturing PMI และ Flash Service PMI นะ ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงกับดัชนีของตลาดทุนนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอความชัดเจนหลังตัวเลขกล่องแดงวันพุธนะครับ ค่อยเข้าพิจารณาในการเก็งกำไรครั้งหนึ่งในส่วนของตลาดทุนไม่ว่าจะเป็น NAS 100นะครับ แล้วก็ดาวโจนส์นั่นเองนะครับ ตลาดดาวโจนส์วิ่งกลับลงมาในกรอบ order block ที่รอแล้วนะครับ มาช้าแต่มานะ ในเมื่อมาเข้ากรอบแบบนี้แล้วนะครับ โดยทิศทางถือว่าน่าสนใจในการเข้าเก็งกำไรทีเดียว แต่ด้วยรูปแบบของสัญญาณนะ อาจมีโอกาสการตวัดลงมาทำนะครับ bullish divergence เพื่อทำรูปแบบของ continue pattern ในรูปแบบของ flag อีกครั้งหนึ่งนะฮะก่อนที่ราคาจะปรับตัวขึ้น ดังนั้นก็ wait and see เพื่อรอตัวเลขกล่องแดงนะครับ หรือตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจที่เป็น report นะครับ ตัวเลขกล่องแดง Flash Manufacturing PMI และ Flash Service PMI ในวันพุธนะครับ ก่อนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะ wait and see อีกเช่นเดียวกัน ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจจะมี USO USD นะครับ และการกรอบการเข้าเก็งกำไรที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีนะครับ XAU USD นะครับ ที่ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจในการเข้าเก็งกำไรในวันนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็ฝากไว้นะครับในส่วนของข้อมูลตรงนี้เป็นมุมมองนะครับ ประกอบการตัดสินใจซื้อขายให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็สำหรับครอบครัว IEA วันนี้เรามี Special Class หลังช่วงหยุดยาวอีกเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ กับการสร้าง EA นะครับ เพื่อ run following trend นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคลาสนะครับกับ Special Class IEA Strategy Development Program ในวันนี้นะ เราไปต่อกันนะครับ 3 ชั่วโมงเต็มๆ 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม แล้วพบกันนะสำหรับวันนี้ขอให้นักลงทุนทุกๆท่านนะครับ โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ